สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง The ChampX ทู นะครับ ก็ วันนี้จะมาทำบัคแจกกันครับ แจกคนไทยได้ในเซิร์ฟนี้ ผมแจกคนละห้าหมื่น ห้าตัวครับ ก็แบบ วันนี้กูว่างอยากทำบัคแจก โอเค เดี๋ยวไปทำบัคแจกเลยครับคนไทย ก็ผมทำที่ห้องคิงครับ นี่ เดี๋ยวเราหาตัวให้เขาก่อน ใส่เม่นหนึ่งตัว นี่ ก็ ผมเพิ่มความพิเศษนะครับ เอาเลดี้ไปเลยหนึ่งตัว อ่า ก็ นี่ โอเคมา จะมาทำบัคแจกนะครับ ห้าหมื่นคือกูว่าง อยากทำบัคแจกเนี่ย เออ <coughs> โอ้ย เครื่องก็อาจจะ ค้างค้างค้างหน่อยนะครับ เพราะเครื่องเครื่องกูกาก เออ นะ สิบ นาที สิบนาที โอเค ตอนนี้บั๊กเสร็จแล้วนะครับ นี่ ดูดูดู นี่ครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่นนะครับ นี่ ห้าหมื่นครับ ผมจะแจกนะครับ โอเค ปรับขนาดตัวแบบ เดี๋ยว ผม เทรดใคร ไป เอา แบบ ใครไป คน นั้น ได้ นะครับ โอเค มา ไอ้ ไอ้แซดอะไรอะ แซดแซด อ่า คนนี้ อัปเดตด้วยครับ ยินดี ด้วย ครับ เหลือ สี่ ให้ นะให้ให้ คนนี้เอา เอาอะไรไปนี่ ยินดีด้วยครับ ยินดี ด้วยครับ คือแบบผมโคตรมีความสุขเลยเวลาแจกบัคอะครับ คือไม่อยากเป็นจุดเด่นนะครับ แต่ มันแบบ มีความสุขมาก วันนี้ วันนี้พิเศษหน่อย เห็นบอกว่าบ่น ผมทำบัคบ่นตลอดเลย ขอเรื่อยๆครับ ผมก็จัดให้ ขอให้หมัดจริงไว้หมัดหนึ่ง ดี ด้วยครับ เหลือสอง โอเค เหลือสอง ใครอีกวะยังไม่ได้อ่ะ เอ้ยตายเอาเอาเอาโอ้โห เมื่อกี้ใครใครคนไทยอีกวะ อืม ผมตาย แป๊บแป๊บเดี๋ยวตัดไปตอนเกิดเลย มันช้า มาครับ อ่ะคนนี้ คนนี้ผมให้ไปสองตัวแล้ว ก็ มันมี เซิร์ฟนี้คนไทยไม่มีสักคน ไม่เอาไปแจกใคร อ่ะโอเคเอาไป นี่ ต่อไปจะให้คนนี้ คนนี้ผมก็ให้แล้วแต่ ก็อย่างที่ผมบอก <coughs> สำลักน้ำลาย คนนี้ผมก็แจกไปแล้ว แต่ ผมบอกไปแล้วว่าคนไทยไม่มีเลย อ่ะโอเค เอาไป นี่ครับ บั๊กหมดแล้ว บั๊ก หมด แล้วนะครับ ใช้ ให้ คุ้มนะครับ ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีแบบมาแจกปลั๊กแจกตัวละครนี้ครับ ถ้าคลิปนี้พูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า คือแบบตื่นเต้นนะทำคลิป แรกๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวละครหรือว่าอยากได้รหัสดีๆครับ ทักมาที่เพจนี้เลยครับ เพจเป็นเพจผมเองครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนมีเครดิต โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บาย